รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง กันยายน กองสวัสดิการสังคม จัดกิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การดำเนินงานของสภาพัฒนาเกษตรกรรม อบจ.สตูล ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการขับเคลื่อนอนาคตสตูลด้านการเกษตร ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้น สี่ เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม กันยายน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จากการประชุมคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาอบจ.สตูล ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้นสอง เพื่อพิจารณาเสนอแนะเพิ่มเติม และให้ความเห็นขั้นตอนการดำเนินงานของผู้รับจ้าง จ้างติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่สาม รายงานขั้นสุดท้ายฉบับร่าง ก่อนส่งผลรายงานการติดตามฉบับสมบูรณ์สี่ กันยายน สำนักงานเลขานุการอบจ.จัดโครงการอบจ.พบประชาชน ครั้งที่สิบ ณ โรงเรียนบ้านกาลูบี ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองสตูล โดยนำหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน การแสดงบนเวที และจัดประชุมประชาคมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชนสี่ กันยายน อบจ.สตูล ร่วมกับภาคีเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสตูล จัดงานสตูลแซนด์บ็อกซ์ซิมโพเซียม ณ ลานวัฒนธรรม คฤหาสน์กูเดน อำเภอเมืองสตูล เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษาของผู้บริหาร ครู และสถานศึกษาในจังหวัดสตูลเก้า กันยายน กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จากการประชุมสภาการศึกษาอบจ.สตูล ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้นสอง เพื่อพิจารณาแผนดำเนินงานด้านงบประมาณ โครงการขับเคลื่อนอนาคตสตูลด้านการศึกษา รายงานผลการดำเนินงานลงพื้นที่นิเทศ ติดตามและประเมินผลโรงเรียนทุกสังกัด จำนวน เจ็ด อำเภอ รายงานสรุปข้อมูลด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทุกสังกัดและความคืบหน้าและรูปแบบการใช้งานระบบติดตามและประเมินผลการอ่านออกเขียนได้ เก้า กันยายน กองสวัสดิการสังคม จัดกิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อการดำเนินงานของสภาพัฒนาสวัสดิการสังคม อบจ.สตูล ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการขับเคลื่อนอนาคตสตูล ด้านสวัสดิการสังคม ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้นสี่ เพื่อระดมความคิดเห็นพิจารณา จัดลำดับความสำคัญกิจกรรม โครงการ ด้านเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และนำไปหารือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการต่อไปสิบห้า กันยายน อบจ.สตูล ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จำนวน ยี่สิบห้า คน ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้นสอง ซึ่งรับฟังบรรยายในหัวข้อ กระบวนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ และแนวทางการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และแนวทางการบริหารท้องถิ่นสู่ความสำเร็จของอบจ.สตูล และศึกษาดูงาน โครงการ กิจกรรม ที่ขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์และกรณีศึกษา ณ บ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย สิบเก้า กันยายน กองการเจ้าหน้าที่จัดโครงการอบรมพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมบุคลากร อบจ.สตูล ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้น สี่ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและพัฒนาเครือข่ายในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายปลูกจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ตระหนักถึงปัญหาและมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตโดยยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรมมีความเข้าใจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขึ้นและร่วมแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้า ราย ยี่สิบ กันยายน อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกานายทวีศักดิ์เล็กสุด รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและพนักงานจ้าง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล เวลา เก้านาฬิกานายทวีศักดิ์เล็กสุด รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและพนักงานจ้าง เข้าร่วมพิธีวางพานดอกไม้สดถวายราชสักการะ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล ยี่สิบสอง กันยายน นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล ร่วมเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดสตูล พลังพื้นที่สร้างสุขภาวะที่ยั่งยืนของคนสตูล เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนานโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม และร่วม เท็ด ทอล์ก ทิศทางการจัดการสุขภาวะของคนสตูล ภายใต้บทบาทองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ในการเชื่อมโยง สนับสนุน และสร้างโอกาส ณ ห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสตูลยี่สิบสาม กันยายน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาอบจ.สตูล ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอบจ.สตูล ชั้นสอง เพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เปลี่ยนแปลงครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดยี่สิบสี่ กันยายน กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสตูล มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลท่าแพ ตามโครงการศูนย์บริการอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่อยู่ในระยะที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ และลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงในตำบลท่าแพ จำนวนหนึ่งรายยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน อบจ.สตูล ร่วมกับเทศบาลตำบลคลองขุด และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูล จัดกิจกรรมทำหมันสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่บริเวณสนามบินกองทัพอากาศจังหวัดสตูล เพื่อลดจำนวนสุนัขจรจัด ลดความเสี่ยงการแพร่โรคติดต่อ และสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ยี่สิบหก กันยายน อบจ.สตูล จัดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสนอญัตติต่างๆเกี่ยวกับงบประมาณของอบจ.สตูล ยี่สิบเก้า กันยายน อบจ.สตูล ร่วมจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย เวลา แปดนาฬิกา ณ บริเวณอาคารสำนักงาน อบจ.สตูล เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย สามสิบ กันยายน อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์และสาธารณกุศล ณ อาคารท่องเที่ยวสวนสาธารณะหาดราวัย อำเภอทุ่งว่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สตูลทุกท่าน